สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้มีรถหนึ่งคันที่เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นกระบะช่วงยาวนะครับของทาง Ford โฟร์ Wheel ด้วยนะครับ ราคาตัวรถของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยที่มีโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเนี่ยชุดแต่งของคันนี้จะเป็นยังไงบ้างและสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะช่วงยาว โฟร์ Wheel ของทาง Ford นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ หก สปีด อย่างคันนี้มีการอัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ กระพริบตามไฟเลี้ยวด้วย อย่างเลนส์โปรเจคเตอร์นี้ก็ทำไฟวงแหวนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไฟหลอดข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ หรือสีน้ำเงินเหมือนคันนี้ก็ได้นะครับ มีเพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้นะครับ เดิมคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้า ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วย สังเกตว่าจะเป็นเลนส์แบบลูกแก้วด้วยนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ ช่วงยาวฟอร์ดกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเผื่อเอาไปลุยเอาไปใช้งานหนักก็ไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยต่างๆนะครับ มีการเปลี่ยนล้อแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้ใส่แม็กสิบแปดให้เลยนะครับ เป็นแม็กของ Cosmic นะครับ ยาง Monster สเปคยางก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ใช้งานลุยๆก็ได้ขับในตัวเมืองก็นุ่มนะครับ เงียบด้วยนะครับ รุ่นกระบะช่วงยาวได้ไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ตรงกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มือเปิดประตู สีดำด้านนะครับ เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้กับคุณลูกค้า เผื่อเปิดประตูป้องกันรอยจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆได้เลยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะครับ แล้วก็กันสาดประตูนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็มีโอกาสได้ใช้นะครับ หรือช่วงหน้าฝน ก็ได้ใช้งานได้เหมือนกัน ติดตั้งฝาปิดถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้านะครับ กระบะช่วงยาวของทางฟอร์ดก็จะเป็นมีราวยึดนะฮะ หรือผูกรัดสิ่งของนะครับ ยาวตลอดทั้งท้ายกระบะเลยนะครับ ก็สะดวกนะครับ เวลาเราจะยึด จับหรือมัดตรงไหนก็ทำได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ มีการตกแต่งตัวไฟ แอล อี ดี ให้กับคุณลูกค้านะครับ เหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะครับ อัปเกรดเป็นไฟ แอล อี ดี ให้เลย สวยงาม แล้วก็ชัดเจนนะครับ เวลาวิ่งกลางคืนเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวอักษร Ranger ด้านล่างเนี่ยก็ติดอะคริลิกตัวอักษร Ranger เป็นสีดำตัดกับพื้นผิวของตัวรถด้วยนะครับ ดูโดดเด่นขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ครับสำหรับด้านในคันนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นเบาะ สีดำเดินตะเข็บได้สีแดงให้กับคุณลูกค้า นะเพิ่มความโดดเด่นให้กับห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ดูทำให้ห้องโดยสารไม่ดูจืดจนเกินไปนะครับ เพิ่มเติมกล้องบันทึกการเดินทางหน้าให้นะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งเดี๋ยวจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ ช่วงยาวก็ได้ทั้ง หน้าจอสีมาแล้วนะครับ เป็นหน้าจอ ดิจิตอลนะครับ เป็นหน้าจอสีขนาด แปด นิ้ว พร้อมจอกลางนะครับ มัลติทัชเช่นเดียวกันนะครับ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เชื่อมต่อ Ford Plus ได้นะครับ เผื่อสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ มีดิฟล็อกมาให้แล้วนะครับล็อกเฟืองท้าย ไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มปรับ โฟร์ Wheel ก็เป็นแบบปุ่มปรับไฟฟ้าใช้งานง่ายเช่นเดียวกันนะครับ แค่หมุนสุภาพสตรีก็ขับได้นะครับ สำหรับคนขับรถใหม่ๆก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หมุนได้เลยนะครับ จะใช้งานกรณีที่ ด้วยรอบของมันยังเข้าไม่ได้ มันก็จะ save ตัวเองไม่ป้องกันตัวเองเข้าให้ไม่ได้นะครับ ก็ป้องกันเกียร์พังได้อีกแบบหนึ่งนะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ครับจบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะช่วงยาว Ford โฟร์ Wheel คันนี้นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท จัดโปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเลย ก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนหรือว่าแคมเปญไหนที่จะนำมาแนะนำหรือแคมเปญพิเศษพิเศษจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ